สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาต่อกันเรื่องการคูณและการหารเลขยกกำลังโดยใช้สมบัติของเลขยกกำลังนะคะ เรามาทบทวนสมบัติของเลขยกกำลังกันเลยดีกว่านะคะ เมื่อ a เป็นจำนวนใดๆนะคะ ที่ไม่เท่ากับศูนย์ m และ n เป็นจำนวนเต็มบวกจะได้ว่า ข้อที่หนึ่ง a ยกกำลัง m คูณกับ a ยกกำลัง n จะมีค่าเท่ากับ a ยกกำลัง m บวก n ก็คือว่าถ้ามีเลขยกกำลังที่มีฐานเท่ากันมาคูณกัน ให้นำเลขชี้กำลังมาบวกกัน ข้อสอง a ยกกำลัง m หาร a ยกกำลัง n จะเท่ากับ a ยกกำลัง m ลบ n ก็คือเลขยกกำลังที่มีฐานเหมือนกันหารกัน ให้นำเลขชี้กำลังมาลบกัน ข้อที่สาม a ยกกำลังลบ n เท่ากับเศษหนึ่งส่วน a ยกกำลัง n ข้อที่สี่ a ยกกำลังศูนย์มีค่าเท่ากับหนึ่งเสมอนะคะอ่าเรามาดูตัวอย่างต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ ตัวอย่างที่สามจงหาผลลัพธ์ของเจ็ด สามยกกำลังเจ็ดคูณ a ยกกำลังลบสามคูณสามยกกำลังลบห้าคูณ a ยกกำลังลบสองเมื่อ a ไม่เท่ากับศูนย์วิธีทำอันดับแรกเราก็ลอกโจทย์ก่อนเนาะสามยกกำลังเจ็ดคูณ a ยกกำลังลบสามคูณสามยกกำลังลบห้าคูณ a ยกกำลังลบสองเท่ากับ ทีนี้จะพบว่าเลขยกกำลังที่คูณกันอยู่เนี่ยมีฐานเป็นสามกับ a สาม a มีอยู่สองกลุ่มก็คือกลุ่มที่เป็นสามกับกลุ่มที่เป็น a แล้วก็จับกลุ่มประเภทเดียวกันอยู่ด้วยกันค่ะ ฐานสามอยู่ด้วยกัน ฐาน a อยู่ด้วยกันค่ะ กลุ่มแรก สามยกกำลังเจ็ดคูณสามยกกำลังลบห้าอีกกลุ่มหนึ่งคือกลุ่ม a a ยกกำลังลบสามคูณ a ยกกำลังลบสองอ่ะก้อนแรกสามยกกำลังเจ็ดคูณสามยกกำลังลบห้าเลขยกกำลังฐานเหมือนกันคูณกันนำเลขชี้กำลังมาบวกกันได้เท่ากับสามยกกำลังเจ็ดบวกลบ ห้า คูณ กับ ก้อนหลัง a ยกกำลังลบสามคูณ a ยกกำลังลบสองพบว่าฐานเหมือนกันคูณกันให้นำเลขชี้กำลังมาบวกกัน จะได้เป็น a ยกกำลังลบสามบวกลบ สอง เท่ากับ สามยกกำลังเจ็ดบวกลบห้า เจ็ดบวกลบห้าได้สองกลายเป็นสามยกกำลัง สอง คูณ a ยกกำลังลบสามบวกลบสอง ลบสามบวกลบสองได้ลบห้ากลายเป็นสามยกกำลังสองคูณ a ยกกำลังลบ ห้าทีนี้ a ยกกำลังลบห้า จากสมบัติ ข้อที่สามคือ a ยกกำลังลบ n เท่ากับเศษหนึ่งส่วน a กำลัง n ก็เปลี่ยนให้เลขชี้กำลังอยู่ในรูป ที่มีกำลังเป็นบวกนะคะจะได้เท่ากับ สาม ยกกำลังสองคูณกับเศษหนึ่งส่วน a กำลัง n n คือห้า เศษหนึ่งส่วน a กำลังห้า คูณสามกำลังสองคูณเศษหนึ่งส่วน a กำลังห้าได้ สามกำลังสอง ส่วน a ยกกำลัง ห้า นั่นเองค่ะ ตัวอย่างที่สามเสร็จแล้วค่ะต่อไปดูตัวอย่างที่สี่ ตัวอย่างที่สี่จงหาผลลัพธ์ของ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าคูณเจ็ดยกกำลังลบหนึ่ง ส่วน สี่สิบเก้าคูณห้ายกกำลังสาม วิธีทำ ตับแรกเราก็ลอกโจทย์ก่อนหนึ่งร้อยยี่สิบห้าคูณ เจ็ดยกกำลังลบหนึ่ง ส่วน สี่สิบเก้า คูณ ห้ายกกำลังสามเท่ากับ ทีนี้พบว่าฐานยังไม่เหมือนกัน ก็เปลี่ยน หนึ่งร้อยยี่สิบห้ากับสี่สิบเก้า นะคะหนึ่งร้อยยี่สิบห้า หนึ่งร้อยยี่สิบห้านะคะเราทราบกันดีว่าเกิดจากห้าคูณห้าคูณห้าก็คือ ห้ายกกำลัง สาม หนึ่งร้อยยี่สิบห้าก็เปลี่ยนเป็นห้ายกกำลัง สามคูณกับ เจ็ดยกกำลังลบหนึ่ง ห้ายกกำลังสาม คูณกับเจ็ดยกกำลังลบหนึ่งส่วน อีกตัวหนึ่งสี่สิบเก้า สี่สิบเก้าเรารู้กันดีอยู่แล้วว่าสี่สิบเก้าเกิดจากเจ็ดคูณ เจ็ด เจ็ดคูณเจ็ดหรือเจ็ดยกกำลัง สองนะคะกลายเป็น เจ็ดยกกำลังสองคูณห้ายกกำลัง สาม นั่นเอง อ่ะทีนี้มาดูค่ะ ห้า ยกกำลังสาม คูณ เจ็ด ยกกำลังลบหนึ่ง ส่วน เจ็ด ยกกำลังสอง คูณ ห้า ยกกำลังสาม ลำดับต่อไปค่ะ พบว่ามีฐานสองแบบคือฐานเป็นห้ากับฐานเป็นเจ็ด จัดกลุ่มให้อยู่กลุ่มเดียวกันค่ะ ทีนี้จะพบว่ามันอยู่ในรูปการหารค่ะ การหารฐานเท่ากันให้นำเลขชี้กำลังมาลบกันค่ะ จัดกลุ่มจะได้เท่ากับกลุ่มแรก ห้า ยกกำลังสาม หาร ห้า ยกกำลังสาม หรือจะเขียนเป็นเศษส่วนก่อนก็ได้นะคะ ขอเขียนเป็นเศษส่วน ห้า ยกกำลังสาม หาร ห้า ยกกำลังสาม คูณกับกลุ่มที่สอง กลุ่มเจ็ด เจ็ด ยกกำลังลบหนึ่ง หาร เจ็ด ยกกำลังสอง เจ็ด ยกกำลังลบหนึ่ง หาร เจ็ด ยกกำลังลบสอง ทีนี้กลุ่มแรก ห้า ยกกำลังลบสาม หาร ห้า ยกกำลังลบสาม การหารให้นำเลขชี้กำลังมาลบกัน จะได้เท่ากับ ห้า ยกกำลังสาม ลบสาม คูณกับ เจ็ด หารการให้นำเลขชี้กำลังมาลบกัน เจ็ด ยกกำลังลบหนึ่ง ลบสอง ทีนี้เราก็คิดเลขเนาะ ห้า ยกกำลังสาม ลบสาม ได้เท่ากับ ห้า ยกกำลังสามลบสามได้ศูนย์ ห้า ยกกำลังศูนย์ คูณ เจ็ด เจ็ด ยกกำลังลบหนึ่ง ลบสอง ได้ลบสาม อ่า ทีนี้มาคิดเลขให้เสร็จนะคะ ห้า ยกกำลังศูนย์ จำนวนอะไรก็ได้ตาม จำนวนอะไรก็ตาม ยกกำลังศูนย์แล้วมีค่าเท่ากับ ศูนย์ เอ้ย ขอโทษค่ะ มีค่าเท่ากับหนึ่ง คูณ เจ็ด ยกกำลังลบสาม หนึ่ง คูณ เจ็ด ยกกำลังลบสาม ได้ เจ็ด ยกกำลังลบสาม หรือใช้สมบัติ a ยกกำลัง n เท่ากับ เศษหนึ่งส่วน a กำลัง n ทำให้ชี้กำลังเป็นบวก จะได้เท่ากับ หนึ่ง ส่วน เจ็ด ยกกำลังสาม นั่นเองค่ะ